สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติ วันนี้อยู่กับผมณัฐรุตถาพรดองสุทธิครับ และฝากคุณผู้ชมนะครับติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน และ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยภารกิจของผู้บัญชาการทหารเรือนะครับร่วมรับประทานอาหารกับนักเรียนจ่าทหารเรือ ภายหลังเสร็จจากการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือณโรงเรียนชุมพลทหารเรือ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือสัญจรร่วมกับหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงจากกองทัพเรือในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีที่ห้องประชุมโรงเรียนชุมพลทหารเรือตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีก่อนร่วมรับประทานอาหารกับนักเรียนจ่าทหารเรือโดยในระหว่างรับประทานอาหารผู้บัญชาการทหารเรือได้พูดคุยและถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนจ่าทหารเรืออย่างเป็นกันเองด้วยความห่วงใยทั้งนี้มีนักเรียนจ่าทหารเรือสุขชีสุขชีวันชมพัฒนานักเรียนจ่าทหารเรืออภิชาติกรองม่วงหัวหน้ากราบขวานักเรียนจ่าทหารเรือวรรณฉัตรพิกุลศรีนักเรียนจ่าทหารเรือทวัชชัยปิ่นสมนามและนักเรียนจ่าทหารเรือเมธวินทรัพย์พันแสนหัวหน้านักเรียนจ่าร่วมรับประทานอาหารกับผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับตรวจเยี่ยมหน่วยทหารกองพลทหารราบที่เจ็ดเน้นย้ำให้กำลังพลปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยและดูแลทหารใหม่ซึ่งเป็นน้องคนสุดท้ายของกองทัพบก พลเอกพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมหน่วยทหารสังกัดกองทัพภาคที่สามในสังกัดกองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โดยได้พบปะพูดคุยกับกำลังพลอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองทั้งนี้ผู้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวว่าสถานการณ์ปัจจุบันแตกต่างไปจากอดีตมากโดยเฉพาะเรื่องการเมืองที่ส่งผลกระทบต่อกองทัพบกทางอ้อมตลอดจนมีการเผยแพร่กระจายข่าวสารที่เป็นทั้งเรื่องจริงและไม่จริงผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียที่อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของกองทัพบกดังนั้นขอให้กำลังพลทุกคนปรับตัวและปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของกองทัพบกอย่างเคร่งครัดไม่ให้มีเรื่องเสื่อมเสียและที่สำคัญคือการดูแลทหารใหม่ซึ่งเป็นน้องคนสุดท้ายของกองทัพบกให้มีความเป็นกินอยู่ที่ดีไม่เอาเปรียบได้รับสวัสดิการที่ครบถ้วนและช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังต้องหมั่นทำความดีเพื่อช่วยเหลือดูแลประชาชนตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้ทหารช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมชมโครงการฐานพันธุ์ดีกองพลทหารราบที่ เจ็ด มีพื้นที่ หกสิบเอ็ด ไร่ประกอบด้วย กิจกรรมการเกษตร การปศุสัตว์และการประมง โดยได้จัดกำลังพลเข้ารับการฝึกอบรมโครงการฐานพันธุ์ดีที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วนำความรู้กลับมาประยุกต์ใช้ในโครงการ และขยายผลยังชุมชนของตนเมื่อปลดประจำการสำหรับโครงการเด่นคือโครงการเก็บรักษาพันธุกรรมพืช เพื่อการพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ตามพระราชดำริ พร้อมนำเมล็ดพันธุ์มาปลูกเพื่อไปจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาถูก ต่อจากนั้นนะครับผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีกองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบก ซึ่งมีพื้นที่ติดกับกองพลทหารราบที่ เจ็ด โดยโครงการทหารพันธุ์ดีกองพันสัตว์ต่างเริ่มดำเนินการเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสองดำเนินการใน สาม กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมการปลูกพืชบำรุงดินได้แก่ปอเทืองและถั่วพร้า กิจกรรมการปลูกผักโตเร็วจำนวน ยี่สิบหก ชนิด และทำให้กำลังพลภายในหน่วย โดยเฉพาะทหารกองประจำการได้มีโอกาสฝึก และเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องขั้นตอนการปลูกแบบครบวงจร และกิจกรรมการปลูกหอมแดงพันธุ์ลับแลเพื่อสนับสนุนการทำผลิตภัณฑ์ผักดองให้กับวังสระประทุม คณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภาเข้าศึกษาดูโครงสร้างระบบการศึกษาของหลักสูตรการศึกษาของกองทัพอากาศ พลอากาศเอกเดชอุดมคงศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศให้การต้อนรับพลอากาศเอกประจินจันตองประธานคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภานำคณะกรรมาธิการเข้าศึกษาดูงานโครงสร้างระบบการศึกษาของหลักสูตรการศึกษาของกองทัพอากาศณโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตราธิราชสำหรับการเข้าศึกษาดูงานของคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการจัดการศึกษาทางทหารและเยี่ยมชมสถานศึกษาภายในโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทร์กษัตราธิราชซึ่งคณะกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภามีอำนาจพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาในเรื่องที่เกี่ยวกับการอุดมศึกษาความเป็นอิสระทางวิชาการของสถาบันการศึกษาการบริหารส่งเสริมการสนับสนุนและการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการวิจัยและสร้างสรรค์นวัตกรรมพิจารณาศึกษาติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติและที่เกี่ยวข้อง นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะเยี่ยมชมหมู่บ้านทอผ้าไหมยกทองโบราณของบ้านจันทรโสมาบ้านท่าสว่างพร้อมเยี่ยมชมผลงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนำแนวทางการทอผ้าไหมสร้างองค์ความรู้ถ่ายทอดต่อยอดให้กับกลุ่มแม่บ้านทหารบก ที่หมู่บ้านท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พันเอกหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะเยี่ยมชมหมู่บ้านทอผ้าไหมยกทองโบราณบ้านจันทรโสมาบ้านท่าสว่างพร้อมเยี่ยมชมผลงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยมีพันเอกหญิงวรรณรัตน์คมีศรีประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า พร้อมคณะแม่บ้านได้ให้การต้อนรับซึ่งกิจกรรมประกอบไปด้วยการเยี่ยมชมการทอผ้าไหมยกทองโบราณของบ้านจันทรโสมาบ้านท่าสว่างซึ่งเป็นผ้ายกทอชั้นสูงเป็นลายแบบราชสำนักไทยโบราณความโดดเด่นเป็นผ้าทอมือสร้างลายต่างๆอย่างงดงามผ้าผืนหนึ่งใช้เวลาในการออกแบบลวดลายเขียนแบบเก็บตะกอนนาน สองถึงสาม เดือนและใช้เวลาทอ หนึ่งถึงสาม เดือน และต้องใช้ช่างทอประจำกี่แต่ละกี่สี่คนขึ้นไปทอได้ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตรต่อวันผ้าไหมแต่ละผืนทอจากเส้นไหมที่ย้อมจากสีธรรมชาติยกเป็นลวดลายต่างๆตามจินตนาการโดยในการนี้ได้เข้าเยี่ยมชมการทอผ้าไหมและผลิตภัณฑ์ผ้าไหมในหมู่บ้านท่าสว่างพร้อมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจแก่ชาวบ้านผู้ผลิตผ้าไหมและนำไปเผยแผ่ให้กว้างขวางสร้างรายได้สู่ชุมชนตลอดจนนำแนวทางการทอผ้าไหมนี้ไปสร้างองค์ความรู้ถ่ายทอดต่อยอดให้กับกลุ่มแม่บ้านทหารบกในแต่ละพื้นที่นำไปขยายผลสร้างรายได้ช่วยเหลือครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วย ทหารนะครับเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสได้ช่วยเหลือเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อลดรายจ่ายสร้างความสุขลดความทุกข์ให้แก่เกษตรกรพี่น้องชาวนาไทย พลตรีทวีศักดิ์วงศ์ทวีทรัพย์ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สามและคณะได้ลงพื้นที่ตำบลสมอแคอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อมอบผ้าห่มและถุงยังชีพให้กับมวลชนรอบค่ายและตรวจเยี่ยมกำลังพลที่นำรถเกี่ยวข้าวจำนวนสองคันออกช่วยเหลือประชาชนเกี่ยวข้าวรวมทั้งการเปิดโรงสีข้าวของหน่วยรับสีข้าวให้ประชาชนเพื่อเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานกับชุมชนอีกด้วย ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดจัดกำลังพลจากกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดลงพื้นที่ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวให้แก่นายสวัสดิ์ชัยมาเชื้อณบ้านป่าอ้อยหมู่ห้าตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวนาเนื่องจากขาดแคลนแรงงานอันเป็นต้นทุนในการเก็บเกี่ยวข้าว กองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาดำเนินกิจกรรมเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์โดยทำการช่วยเหลือเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกแปลงนาเกษตรกรที่มีฐานะยากจนเป็นผู้สูงอายุด้อยโอกาสและเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรที่จ่ายเป็นค่าแรงเกี่ยวข้าวหรือว่าจ้างรถเกี่ยวข้าวที่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกที่มีเจตนารมณ์ช่วยเหลือความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวนาและส่งเสริมให้มีความแข็งแรงในการบริหารจัดการผลผลิตของเกษตรกร ส่วนตอนนี้นะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่าเราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือจุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
ในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจการปฏิบัติการเพื่อรักษาสันติภาพของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สองจากเซาท์ซูดานกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตามภารกิจของกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่สอง สัมผัสแรกบนแผ่นดินเซาท์สุดานครับ หลังจากที่ต้องใช้เวลามากกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงในการเดินทางจากสนามบินดอนเมืองประเทศไทย ถึงสนามบินนานาชาติเมืองจูบา สาธารณรัฐเซาท์สุดาน กำลังพลทุกนายก็เดินทางเข้าค่ายที่พักทหารไทย ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ภายใน ยู เอ็น Tomping Compound เมืองจูบา เมื่อเข้าค่ายที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กำลังพลได้ช่วยกันจัดระเบียบกองบังคับการกองร้อย ชุมชนที่พักอาศัย และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบค่ายพักทหารไทย ทั้งนี้ได้ประสานการรับมอบภารกิจต่อจากกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่หนึ่ง เพื่อสานต่อการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ การปฏิบัติงานของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่สองนั้นได้รับมอบหมายในการปฏิบัติงานช่างโดยได้วางกำลังในพื้นที่สองเมืองคือเมืองจูบาและเมืองรุมเบกซึ่งมีการปฏิบัติงานที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง งานซ่อมปรับปรุงเส้นทางการส่งกำลังบำรุงหลัก สอง งานประจำทางการช่างภายในอันมิสทอมปิ้งคอมพาวด์เมืองจูบาและเมืองรุมเบก และ สาม การซ่อมปรับปรุงภายในอันมิสทอมปิ้งคอมพาวด์เช่น ปรับปรุงแนวรั้วรอบค่ายเพื่อรักษาความปลอดภัย ปรับปรุงพื้นที่ภายในสนามบินเมืองจูบา ปรับปรุงลานจอดรถภายในค่ายสับเปลี่ยนกำลัง ก่อสร้างที่พักและก่อสร้างเครื่องบำบัดน้ำเสียในที่พักของเจ้าหน้าที่สหประชาชาติ รวมไปถึงงานทางการช่างอื่นๆในพื้นที่หน่วยงานของอันมิสตามที่ได้รับการร้องขอจากฝ่ายวิศวกรรม
ครับสวัสดีครับ กระผมพันโทไกรศิลป์สาสุนี รองผู้บังคับกองพันทหารช่างเครื่องมือพิเศษ กองพลทหารช่าง กรมการทหารช่างครับปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจ ไทยเซาท์สุดานผลัดที่สองครับผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับที่รับมอบหมายให้มาปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับหน่วย สำหรับการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ United Nations Mission in South Sudan ณ สาธารณรัฐเซาท์สุดานผลัดที่สองในครั้งนี้ กำลังพลของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่สองทุกนายได้ผ่านกระบวนการคัดเลือกทางด้านความรู้ ความสามารถ ระเบียบวินัย มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และผ่านกระบวนการตรวจคัดกรองโรค รวมถึงได้รับการฝึกศึกษาตามมาตรฐานที่องค์การสหประชาชาติกำหนดไว้ ก่อนที่จะเดินทางมาปฏิบัติภารกิจ ทั้งนี้กำลังพลทุกนายมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของกองทัพบกกองทัพไทยและประเทศไทย ในนามของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่สอง กระผมพร้อมให้คำมั่นสัญญาว่ากองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่สองนั้น จะตั้งใจปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ อดทน อดกลั้น ต่อความยากลำบาก ปฏิบัติงานด้วยความมีมาตรฐานดำรงไว้ซึ่งความมีระเบียบ วินัย เกียรติยศ ศักดิ์ศรีของความเป็นทหาร และสร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพและประเทศไทย สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อจบการปฏิบัติภารกิจแล้วกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่สองทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสาม นาย จะต้องเดินทางกลับประเทศไทยด้วยความปลอดภัย กลับคืนสู่อ้อมกอดที่อบอุ่นของครอบครัวอันเป็นที่รักทุกนายครับ
และปิดท้ายรายการในวันนี้นะครับเราขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ขอส่งกำลังใจนะครับให้ชาวนครศรีธรรมราชและอีกหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ให้ผ่านพ้นวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัยสำหรับวันนี้นะครับเราขอบทลาไปด้วยบทเพลงแรงใจสวัสดีครับ
เธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอ